เนี่ย จิ๋วผัดขนและพี่กับน้อง ผัดขนพร้อมกันทุกคนนรกแตกมากตอนนี้ที่บ้าน จิ๋ว อันนี้สั่งจิ๋วเสร็จแล้วพาเพลินก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห เนี่ย แล้วทำไมเกิดทีหลังพี่เพลินเขาตั้งสามปีสี่ปีทำไมมาผัดขนพร้อมกันน่ะลูก ฮะ <laughs> ดูดิดูนั่งมันบอกให้มันนั่งนิ่ง อยู่เฉยๆนะพ่อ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 สับ โอเค ใกล้มาถ่ายแบบแล้วจิ๋วจะกลัวอะไร จิ๋วว่า พี่เพลินเขายังไม่กลัวเลย เนี่ย อ่ะดูใกล้ๆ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 เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ทำอะไร จะให้เป็น prop ถ่ายแบบ ดู เออเออพี่เพลินลุกขึ้นก่อนมานอนคานอะไร มันน่ากลัวที่ไหนล่ะ มันไม่ได้น่ากลัวเลยเห็นไหม เนี่ย จิ๋วกลัวอะไรไร้สาระอีกแล้วเห็นปะเห็นปะ เออ ไปเห่าเขาทำไมหัวเขาบูเลยเห็นไหม จิ๋วจิ๋วจิ๋วทางนี้นี่นี่ จิ๋ว หนึ่งพี่เพลินอ่ะแม่หยิบนมก่อน แม่หยิบนมก่อนนะ หันซ้ายจิ๋ว เสร็จแล้วใครจะไปทำอะไรก็ไป ใครจะไปทำอะไรก็ไปจิ๋วอย่ามายุ่งกับแม่แม่จะถ่ายพี่เพลิน ไหนดูซิพี่เพลินจะนอนแล้วใช่ไหม จิ๋วว่าแทรกอะบังหน้ากล้อง เออ แม่จะดูพี่เพลินนอนแน่ จิ๋ว แม่ไม่ให้แล้วขนมมาทางวันได้ไปแล้วทั้งคู่ ไปไปนอนทำอะไรก็ทำไป ไปเลยแยกย้ายแม่ลงไปกินข้าวนั่นนั่น นั่นนั่น จิ๋ว เดี๋ยวชุดยับ จิ๋วเดี๋ยวชุดยับ ดูมัน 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 ไปกดจมูกพี่เพลินเขาอ่ะ เขาจามเลยเห็นไหม <laughs> โอเค แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะ เอาขนมก็ไม่ช่วยอะไรแล้วเว้ย ขนมก็ไม่ช่วยอะไรแล้วเว้ย พอยัง พอได้ยัง พอได้ยัง เฮ้ย ยัง ยังไม่หมดแรง ยังไม่หมดแรง ยัง ทำอะไรอีก ตัวพี่ตัวดีเลย อันน่ะ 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 นะแล้วเนี่ย เนี่ย เอาของเล่นมา น้องก็เล็งแย่ง หลอกล่อน้องเล่น ดูดิเห็นไหมดุนใหญ่เลย นี่ นี่ หลอกล่อ หลอกล่อไอ้จิ๋ว จิ๋วจะสนใจไหมนะ จิ๋วจะสนใจพี่เพลิร์นไหมนะ พี่เพลิร์นมันเล่นสนุกนะ เออ ว่าไง สนใจปะ สำเร็จหรือปะ ไม่สำเร็จ ถ้าเป็นลูกบอลก็จะเข้ามาแย่งค่ะ สำเร็จเว้ย เฮ้ย หลอกล่อสำเร็จเว้ย นั่นน่ะ เห็นไหม มาให้น้องแย่ง ในอีตัวสร้างดราม่าเลยเห็นปะ ตัวสร้างดราม่าเลยเนี่ย ไอ้หน้าขาวเนี่ย ไอ้คิ้วขาวเนี่ย ฮะ เห็นไหม เอาออกมา ดูสิเนี่ย เป็ดก็พิการ ปีกหายหมดแล้ว ปากก็หาย ปีกก็หาย ตาก็หาย เหลือเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็ดพี่แพนด้าเนี่ย ฮะ ตานี่อีจ่อยทำ แต่ปากกับปีกกับอีจิ๋ว โอ้ยหอมหอมกันใหญ่โอ้ยอ่ะโอ้ยดูจิ๋วไปให้ปลาเขาหอมหรือยังลูก หอมแล้วเหรอจิ๋วหอมแล้วเหรอ แม่ขอได้ไหม แม่ขอได้ไหมเนี่ยดูเห็นไหมเห็นแล้วเป็ดกลายเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ หัวเหนียวน้ำลายน้องไง เนี่ยน้องยำเอาเนี่ยน้องพ่นน้ำลายใส่หัวเนี่ยอมหูพี่ด้วยกัดด้วยดึงด้วย ใช่ไหมเนี่ย ฮะโอ้ให้ป้าอาบน้ำไปดีกว่าค่ะทุกคนตัดจบ <laughs> อ่าเดี๋ยวป้าออกมาก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนทุกเหมือนคลิปที่ผ่านมาคือให้ขนมกินแล้วก็นอนกับลูกๆอ่ะป้าไม่ชอบมาพาเพลินอ่ะ acting อ่ะดูดิดูดูหน้าดิ หน้าแบบดราม่า ฮะ ไม่สั่งอย่าป้าอาบน้ำแล้วค่อยกินขนมโอเคนะคะโอเคนะคะสลาเฮโย เอามานอนรอเร็ว ดูยกปากยกปากไม่พอใจอ่ะบ๊ายบายอันยองอันยองยกปาก